หลังจากที่ตรวจสอบวัชรเทียมทานที่ได้มาจางอยู่ก็ทำการรับรางวัลอีกจากภารกิจ ภารกิจหลักที่สิบสี่เสร็จสิ้นโฮสต์จะรับรางวัลหรือไม่ รับ รางวัลนักวางค่ายกลสองดาวถูกส่งมอบโปรดตรวจสอบ ข้อมูลจำนวนมากไหลเข้ามาในหัวเขาจางอยู่เรียนรู้ข้อมูลเรื่องค่ายกลได้ในทันทีหลังจากนั้นกว่าสิบลมหายใจจางอยู่ก็หลับตาและค่อยๆประมวลผลข้อมูลในหัวเมื่อลืมตาขึ้นมาตอนนี้เขาก็ถือเป็นนักวางค่ายกลสองดาวที่แท้จริงแล้ว ค่ายกลนี้มันช่างกว้างขวางและแข็งแกร่งจางอยู่อดออกปากชมไม่ได้ไม่คิดเลยว่าค่ายกลจะน่าสนใจถึงเพียงนี้ ตามข้อมูลที่ระบบให้มาจางอยู่รู้ค่ายกลขั้นที่หนึ่งทั้งหมดที่มีหลายหมื่นแบบแม้แต่นักวางค่ายกลหกดาวในทวีปป่าก็ยังไม่กล้าพูดว่าเรียนรู้ค่ายกลขั้นที่หนึ่งทั้งหมด ค่ายกลแบ่งออกเป็นสี่แบบคือค่ายกลเงาค่ายกลคุมขังค่ายกลสังหารค่ายกลลวงตา ค่ายกลขั้นสองคือการนำค่ายกลขั้นที่หนึ่งมาประกอบกัน ค่ายกลขั้นที่สามคือการรวมกันของค่ายกลขั้นที่สอง ขั้นอื่นๆก็เช่นเดียวกัน อีกอย่างแล้วมันมีแค่ค่ายกลที่ต่ำกว่าขั้นสี่ลงมาที่ต้องใช้อุปกรณ์ทำค่ายกลค่ายกลขั้นที่สี่ขึ้นไปสามารถสร้างขึ้นโดยใช้ปราณหรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือผู้ใช้ค่ายกลสี่ดาวสามารถปรับเปลี่ยนค่ายกลได้ตามใจบอกได้ว่าผู้ใช้ค่ายกลสี่ดาวคือตัวบันทึกค่ายกลเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพไหนก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเมื่อไปถึงระดับสี่ ดาว พวกนักหลอมนักปรุงยารวมถึงผู้ใช้ภาพลวงตาเองก็เช่นกัน แม้แต่ผู้บ่มเพาะทั่วไปก็ต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งหลังจากที่ขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวน ตอนที่จางอยู่เพ่งสมาธิกับเรื่องค่ายกลอยู่นั้นมันก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านนอกห้องพร้อมกับเงาของหนิวจื้อเกาที่ปรากฏขึ้นมา ผู้อาวุโสหนิวจื้อเกาเอากล่องมากับตัวและวางมันลงที่พื้นและพูดขึ้นมาด้วยความเคารพนี่คือทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาทั้งหมดที่สมาคมนักวางค่ายกลเก็บเอาไว้ตลอดเวลาหลายปีมานี้ โปรดตรวจสอบมันคือตำราที่คัดลอกมาในฐานะหัวหน้าสมาคมนักวางค่ายกลแล้วเขาได้ทำการคัดลอกตำราเหล่านี้ไว้แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากขอมันไปจากเขา จางอยู่ได้สติและแปลกใจขึ้นมา มากขนาดนี้เลยหรือ ส่วนมากแล้วเป็นทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาทั่วไปข้ากลัวว่าคงไม่ทำให้ผู้อาวุโสสนใจได้หนิวจื้อเกาสายหน้าด้วยความละอายใจ ไม่เป็นไรจางอยู่ยิ้มออกมาเขาไม่ได้หวังว่าจะได้ทักษะการบ่มเพาะหรือเคล็ดวิชาระดับสูงตราบใดที่เขาไม่ได้กลับไปมือเปล่าเขาก็พอใจแล้ว รังเกียจหรือไม่หากข้าจะขอยืมห้องสักหน่อยหนิวจื้อเกาสายหน้าเชิญ หลังจากนั้นหนิวจื้อเกาก็ออกจากห้องไปเพื่อไม่เป็นการรบกวนจางอยู่ต่อ จางอยู่เปิดกล่องออกดูเพื่อตรวจสอบทีละใบๆด้วยความช่วยเหลือของการมองทะลุขั้นสูงเขาจึงเลือกทักษะที่จำเป็นต้องใช้ได้ในเวลาอันสั้น ทักษะการบ่มเพาะระดับวิญญาณแปดเล่มระดับราชันขั้นต่ำสองเล่มระดับราชันขั้นกลางสองเล่มต้องบอกเลยว่าถึงแม้สมาคมนักวางค่ายกลแห่งนี้จะดูเล็กแต่ภูมิหลังของมันก็ไม่ธรรมดาสามารถเทียบได้กับพวกตระกูลใหญ่ๆเลยทีเดียว จากนั้นจางอยู่ก็มองไปยังกล่องที่ใส่ตำราเคล็ดวิชาต่อสู้ไม่นานเขาก็เลือกเคล็ดวิชาระดับราชันออกมาแล้วเก็บส่วนที่เหลือใส่กล่องไป ผลกำไรในครั้งนี้ค่อนข้างดีจางอยู่พอใจเป็นอย่างมากทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาที่สมาคมนักวางค่ายกลมีนั้นเกินกว่าที่เขาคาดเอาไว้มันทำให้เขาแปลกใจด้วยหนิวจื้อเกาเริ่มต้นได้ดีแล้วตอนนี้เขากำลังคาดหวังกับเหลยอ้าวที่จะตามมาทีหลัง เมื่อคิดถึงเหลยอ้าวจางอยู่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากนอกห้องเขาเงยหน้าขึ้นและพบก็ว่าเหลยอ้าวกำลังเดินเข้ามาในห้อง ผู้อาวุโสเหลยอ้าวพูดขึ้นมาด้วยความเคารพและยื่นกล่องใบเล็กๆให้นี่คือทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาที่ตระกูลเหลยเก็บมาตลอดหลายปีผู้อาวุโสได้โปรดตรวจสอบ จางอยู่สับสนทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาที่ตระกูลเหลยมีน้อยยิ่งกว่าสมาคมค่ายกลอีกหรือ เขารับกล่องมาและเปิดมันออกดูหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เห็นทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาภายในกล่อง หือจางอยู่ถอนหายใจออกมามันเต็มไปด้วยทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาระดับราชันทั้งหมด แม้ว่ามันจะไม่ได้มากมายอะไรแต่คุณภาพกลับดีกว่าทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาของสมาคมนักวางค่ายกล เขาเงยหน้าขึ้นและยิ้มออกมาอย่างพอใจ ดีเจ้าทำได้ดี ผู้อาวุโสชื่นชอบก็ดีแล้วเหลยอ้าวก้มหน้าและพูดขึ้นตราบใดที่ผู้อาวุโสไม่ได้ไม่พอใจก็ถือว่าดีแล้ว ทักษะการบ่มเพาะแปดเล่มเคล็ดวิชาต่อสู้ระดับราชันสิบสามเล่มจางอยู่หัวเราะออกมาข้าคิดว่าเจ้าคงคิดมาดีแล้วที่จะส่งตำราพวกนี้ให้ข้าด้วยทักษะการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาที่มากมายแบบนี้แม้ด้วยอำนาจของตระกูลเหลยแต่มันก็อาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากกว่าจะได้พวกมันมา เมื่อได้ยินแบบนั้นเหลยอ้าวก็ยิ้มออกมาอย่างกระอักกระอ่วน ดีข้าจะรับมันไว้จางอยู่โบกมือหากไม่มีอะไรแล้วข้าคงต้องขอตัวก่อน เหลยอ้าวโค้งตอบรับทันทีขอให้ท่านผู้อาวุโสเดินทางปลอดภัย จางอยู่หัวเราะขึ้นเขาถือถุงไว้มือและยกป้ายไว้ในมือข้างหนึ่งก่อนที่จะเดินออกจากสมาคมนักวางค่ายกลไป เงาของเขาหายไปจากสายตาของเหลยอ้าวช้าๆแต่เสียงนั้นยังก้องอยู่ในสมาคมนักวางค่ายกลอยู่สักพัก